ยังไงบ้างครับ หลังได้รับการชูมือแล้วก็โหความวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้
ก็เสียดายอาชีพ
เท่าไหร่ครับน้อง
120,000ครับ
120,000 เอาพูดถึงภาพรวมเลย5
ครับผม
ยกเรามองว่าเป็นไง เรามองว่าเราได้เปรียบไหม
ก็ผมยกสี่ผมว่าผมชนะเยอะนะแต่ผมทำราคาไม่มา
อืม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 
เป็นก็ลูกพี่บอกว่าเป็นรอง3-4-1ยกห้าผมก็เดินทำได้อีกครับ
อืมอืม
ก็ผมมองว่าผมไม่แพ้ครับผม
ถามว่าณวันนี้วงการมวยไทยมันจะเดินต่อไปยังไงกรรมการมวยไทยจะเดินต่อไปยังไงกรรมการมวยไทยของเราจะเดินกรรมการก็ไม่กล้าตัดสินตัดสินแล้วก็กลัวมีเรื่องแฟนมวยเองก็จ้องจะจับผิดกรรมการนะครับผมใช้เวลา 2-3 วันเนี้ยมานั่งทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ผมพยายามทำมาโดยตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามอยากจะยกระดับอยากทำให้วงการมวยไทยของเราดีขึ้นอยากให้คนดูมวยมีอารยธรรมที่ดีขึ้นกว่านี้ทุกครั้งที่มีปัญหาก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมว่าวงการมวยไทยก็30 ปีที่แล้วเป็นยังไงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นไม่พอใจชี้หน้าด่าหยาบหยาบคายๆไม่พอใจประท้วงไม่พอใจขว้างของมันเป็นแบบเนี้ยวนลูปเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกผมถามว่าอย่างแรกคือเราเข้ามาเล่นมวยในสนามมวยไม่มีใครบังคับไม่มีใครบังคับให้เราเข้ามาเล่นนะทุกคนเข้ามาด้วยความสมัครใจแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราไม่ยอมรับคำตัดสินของกรรมการเนี่ยเราก็เป็นอาชีพเซียนมวยไม่ได้อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะครับถ้าเราไม่คิดว่าการยอมรับหรือการมีสปิริตในการเล่นการพนันเราจะใช้นักพนันได้ยังไงเท่ากับเราก็คอยที่จะเวลาได้เราก็เอาเขาเวลาเสียเราไม่จ่ายเขาแบบนี้เหรอ
มาดูเรื่องวุ่นๆของวงการกีฬามวยกันหน่อยครับ ล่าสุดนะ มวยแพ้คนไม่แพ้เว้ย บุกขึ้นไปบอกกรรมการตัดสินไม่เป็นธรรม ก็ไม่ได้ใช้กำลังอะไรหรอก แค่บุกขึ้นไปบนเวทีเท่านั้นเอง ไปดูความวุ่นวายกันหน่อยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจ TikTok ทนายคู่ใจเราก็มีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับรณรงค์แก้วเพชรนะครับ มาพูดคุยกันหน่อยครับ เกี่ยวกับเรื่องเวทีมวยที่มันมีปัญหากันมาเนี่ยนะ ดูในคลิปประกอบฟังเสียงไปด้วยเลยนะครับ เป็นดราม่ากันขึ้นมานะครับ หลังจากที่เซียนมวย สนามเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ไม่พอใจคำตัดสินคู่แป๊ะยิ้ม ปจิรกิจกับกระดูกเหล็กออัจฉริยะในศึกเพชรยินดีนะครับโดยหลังจากที่กรรมการตัดสินเข้าไปแล้วเนี่ยเซียนมวยเนี่ยก็ไปโวยวายบอกให้กรรมการยกเลิกคำตัดสินครับเพราะว่ามีเซียนมวยเนี่ยบุกจากที่นั่งคนดูขึ้นไปบนเวทีและมีการชุลมุนกันค่อนข้างมากเลยนะครับโดยเรื่องครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของการชกกันของนักมวยบนเวทีแต่ก็มีเสี่ยเนานะครับแล้วก็เสี่ยโบ๊ทเนี่ยนะเป็นโปรโมเตอร์ในการจัดชกโดยผลการชกทั้งหมดเนี่ย5ยกกรรมการมีคำตัดสินให้แป๊ะยิ้มปอจิรกิจชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะเมื่อคู่นี้จบลงจะมีการชกคู่ต่อไปปรากฏว่าเซียนมวยไม่พอใจคำตัดสินคู่ที่3ได้ลงจากที่นั่งเพื่อถามหาใบคะแนนมีการประทะคารมระหว่างเซียนมวยกับกรรมการและนะด่าทอกรรมการว่าขี้โกงขี้โกงพร้อมใช้ถ้อยคำหยาบคายอื่นๆทำให้การชกคู่ที่4ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์รุนแรงมีการต่อยกรรมการว้าวมีการต่อยกรรมการด้วยนะครับกรรมการจำใจประกาศยกเลิกผลคู่ที่3มีการต่อยกรรมการด้วยสถานการณ์เริ่มส่อเค้ารุนแรงเริ่มมีการเข้าถึงตัวกรรมการมากขึ้นเกิดการชุลมุนและชกต่อยกันมีการขว้างปาขวดน้ำเอามือทุบฝาผนังด่าทอตะโกนจึงทำให้ประธานเทคนิคต้องประกาศผ่านไมค์ว่าให้ยกเลิกผลการแข่งขันคู่ที่3และให้มวยคู่ที่4ขึ้นชกได้ทันทีคือในวันดังกล่าวนี้นะครับทางสนามมวยเองเขาก็มีการแบนคนดูมวยด้วยนะเรียกว่าชื่อเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับไม่ให้เข้าสนามมวยอย่างไม่มีกำหนดนะครับในมือผมนี่มีประมาณเป็น10 รายชื่อเลยนะครับอ่านทั้งหมดคงจะไม่ไหวแต่สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงที่ว่าในการชกมวยกันครั้งนี้นะครับฝ่ายหนึ่งที่บอกว่ากรรมการเนี่ยโกงใบคะแนนต้องเปิดเผยนะครับก็คือด้านเฮียตีทีเด็ดเซียนมวยชื่อดังได้ออกมาไลฟ์บอกว่าตนก็เบื่อกับวงการมวยเหมือนกันตนคิดว่าตนทำถูกคนที่ไม่อยู่บนเวทีไม่รู้หรอกว่ามีการเปลี่ยนใบคะแนนแน่ๆและกรรมการบนเวทีก็บอกว่าเขาดูแล้วกระดูกเหล็กออัจฉริยะเป็นฝ่ายชนะกรรมการตัวบนก็หันไปทางกระดูกเหล็กคนที่ด่าคือคนที่ไม่ได้อยู่ในสนามขอให้เข้าใจด้วยเฮียตีบอกว่าเราต้องทำให้สังคมมวยมันดีไม่ใช่สนับสนุนให้มีการโกงได้เงินแล้วดีใจไม่ใช่แบบนั้นตนพร้อมจะออกไปจากวงการอยู่แล้วหากสังคมไม่ยอมรับตนอันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเซียนมวยที่ประท้วงแล้วก็ขึ้นไปบนเวทีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเซียนมวยเปิ้ลนครเนี่ยก็คนนี้คือคนที่ไปต่อยกรรมการบนเวทีนะเขาบอกว่าการให้คะแนนเนี่ยต้องเปิดเผยไม่ใช่ให้คะแนนแล้วหลบหลบซ่อนๆอ้าวมาดูทางด้านผู้จัดบ้างนะโปรโมเตอร์นะครับคนจัดที่มีการชกมวยนะครับเสี่ยโบ๊ทเนี่ยนะครับโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันศึกเพชรยินดีกล่าวกับรายการทีวีนะครับช่องหนึ่งนะบอกว่าผลของมวยในคู่นี้ได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายคือเซียนมวยกรูกันขึ้นไปบนเวทีฉุดกระชากกันจนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องมาเคลียร์รวมถึงตนและเสี่ยเนาต้องเข้าไปเคลียร์จนทำให้ประธานเทคนิคมวยราชดำเนินต้องประกาศยกเลิกผลการแข่งขันเรื่องนี้ทำให้ตนรับไม่ได้และทำให้วงการมวยอับอายเพราะมีกลุ่มคนที่ป่าเถื่อนซึ่งตนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ล่าสุดนะครับก็ทางเสี่ยโบ๊ทบอกว่าจะดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายกับคนที่ขึ้นไปบนเวทีแฟนมวยที่มาทำให้การแข่งขันในคู่ที่3ถูกยกเลิกด้วยนะโดยจะเรียกค่าเสียหายจากการที่ไปขัดขวางการชกมวยในครั้งนี้ถามว่าเรียกได้ไหมเขาเป็นคนจัดงานและปรากฏว่ามีคนไปพังงานทำให้งานเดินหน้าต่อไม่ได้มันก็อาจจะมีเรื่องของสปอนเซอร์ที่ไม่สามารถจ่ายได้ตามเดิมเพราะมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นตรงส่วนนี้คนที่เป็นผู้ก่อเหตุก็คงต้องรับผิดชอบกันไปเพราะงั้นใครเข้าไปขัดขวางการแข่งขันมวยการตัดสินมวยหรือแม้จะขึ้นไปชกกรรมการจริงๆถ้าอยากชกขนาดนั้นเนี่ยก็สมัครกันมาให้มันถูกต้องก็ได้นะอ่ะมาดูกันหน่อยสิไหนๆคุยเรื่องมวยแล้วเนี่ยมาดูหน่อยสิว่าเอ้ามันมีกติกาไหมอ่ะกติกาเกี่ยวกับมวยนะครับก็มีอยู่กฎหมายข้อหนึ่งเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติกีฬามวยนะครับเขาบอกว่ามาตรา 16 นะให้คณะกรรมการจัดให้มีระเบียบและกติกามาตรฐานสำหรับการแข่งขันกีฬามวยเพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬามวยทั้งนี้โดยคำนึงถึงอายุเพศความปลอดภัยของนักมวยและจารีตประเพณีในการแข่งกีฬามวยมาดูกันต่อกฎกระทรวงว่าด้วยมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่และจริยธรรมของบุคคลในวงการกีฬามวยอันนี้จะมีเรื่องของกติกาในการท้วงกรรมการกติกาในการท้วงกรรมการไปดูซิว่าตามกฎหมายมันขึ้นไปต่อยกรรมการได้ไหมมันขึ้นไปบนเวทีที่กำลังแข่งเพื่อประท้วงได้ไหมเขาบอกว่าในการที่กรรมการมีการตัดสินแล้วคณะกรรมการกีฬามวยว่าด้วยคุณสมบัติผู้ตัดสินเนี่ยเขาบอกว่าผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ดูแลในการแข่งขันกีฬามวยต้องปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับและระเบียบที่ออกตามพระราชบัญญัติกีฬามวยโดยเคร่งครัดนะครับโดยผู้ตัดสินกีฬามวยเนี่ยหากมีผู้ที่ตัดสินกีฬามวยอยากจะประท้วงจะต้องประท้วงหรือร้องก็ควรจะต้องไปร้องต่อคณะกรรมการกีฬามวยคณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา 9 นะครับวางแผนกำหนดมาตรการต่างๆเกี่ยวกับกีฬามวยเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยและสวัสดิภาพของนักมวยนั่นแปลว่าถ้าจะประท้วงกรรมการประท้วงการตัดสินคุณต้องไปประท้วงตามพรบกีฬามวยคือไปประท้วงกรรมการที่เป็นคณะกรรมการตามกฎหมายที่ดูแลวางข้อกำหนดของคณะกรรมการกีฬามวยทั้งประเทศก่อนการประท้วงถ้าคุณไม่พอใจการแข่งในสนามมวยราชดำเนินคุณไปประท้วงณตรงนั้นไม่ได้คุณเอาหลักฐานที่มีข้อมูลที่มีถ้าบอกเขาล้มมวยถ้าบอกว่าเขาล้มมวยเอาหลักฐานที่มีไปแจ้งต่อคณะกรรมการกีฬามวยซึ่งมีกฎหมายรับรองเพื่อให้คณะกรรมการกีฬามวยเข้ามาตรวจสอบแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพราะอำนาจของคณะกรรมการกีฬามวยเนี่ยเขาก็สามารถสั่งแบนได้เหมือนกันมันมีคนเขาบอกว่าการที่คนนอกเนี่ยกองเชียร์อย่างเราเนี่ยนะเซียนมวยอย่างเราเนี่ยนะครับขึ้นไปบนเวทีมวยเนี่ยมีผลอย่างไรบ้างคือล่าสุดเลยนะเอาผลเบื้องต้นทันทีก่อนนะทางสนามมวยประกาศแบนห้ามเข้าสนามมวยเพราะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการผู้ตัดสินและไปต่อยผู้ตัดสินจนเกิดความวุ่นวายฝ่าฝืนระเบียบการรักษาความปลอดภัยจึงประกาศห้ามทั้ง3คนดังต่อไปนี้เข้ามาในสนามมวยโดยไม่มีกำหนดซึ่งในรายชื่อมีมากกว่านั้นนะไม่ใช่แค่3แล้วมีคนถามมาครับว่าไอ้กรณีประท้วงดังกล่าวเนี่ยเป็นการล้มมวยไหมก็เขาบอกเลยว่าการแข่งขันกีฬามวยโดยแซงชกแพ้ และให้หมายความรวมถึงการเข้าแข่งขันกีฬามวยโดยมีกำหนดเพื่อเจตนาเพื่อให้ผลการแข่งขันกีฬามวยเป็นไปตามกำหนดผลล่วงหน้าจะเรียกว่าเป็นการล้มมวยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสนามมวยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สามารถที่จะเล่นการพนันได้แบบถูกกฎหมายอีกที่หนึ่งนะครับก็คือแทงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนอกจากนั้นเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยก็ยังสามารถใช้ฟ้องร้องกันทางกฎหมายได้ถ้าประเด็นตรงนี้อยากฟังกันต่อก็คอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวเทปหน้าถ้าอยากฟังนะถ้าไม่อยากฟังก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปเรื่องอื่นนะว่าทำไมสนามมวยก็ถึงได้เล่นกันแบบถูกกฎหมายได้ก็เดี๋ยวเทปหน้าเรากลับมาคุยกันต่อสำหรับวันนี้เรื่องวุ่นๆในสนามมวยเอามาเป็นน้ำจิ้มก่อนกันแล้วกันลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ